สวัสดีครับพามาชมจิตอาสาทำเตียงครับมันนี้ประกอบเตียงรถไถใหม่กับไถผู้ประกอบกับประกอบครับ นี่ครับโครงสร้างโครงสร้างเตียงได้แล้วสองอัน
ขาดเดี๋ยวมันจะให้มีกับ
โอ้เซาะล่อง
ต้มปลากดก็มีแต่ขี้เนี่ย
ปลาตาตั้ม
ขี้ขมขม
ปลาตาตั้ม
ขี่ก็บ่ออกเว้ยต้มก็ต้มมาคัก
ขี่แล้วแล้วคือขี่หวบเนาะ
ว่าข่อยว่ากันต้มมันบ่แตกดอกขี้มันสำหรับแต่ว่าไปตักกินนี่ที่มันขี้แตกออก
ในแผนกตัดขาครับ
โอ้ก็กิน
พวกก็อยู่นำกันนะคันว่าบ่เอาขี่ออกดอก
เอาละแซ่บก็แซ่บเราเป็นอะไรว่าตีกันมันก็ยังอยู่เด้นี่ตัวนั่งหน่อย
มันก็เลยบ่ปาก
จะปาก
บ่ปากแล้วบ่ได้เป็นผู้เฮ็ดนะ
จะพูดไปลงน้ำไม่ต้องไปลงหรอกว่า
แผนกไถไม้
กินไปกินไปกินดีไม่เฮ็ดเอาดีนะ.